สวัสดีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้ประเมินผลงานรางวัลพระพฤหัสบดีกับผมเด็กชายเทศวุฒิบุตรพรหมประธานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านนาหยาครับ
สวัสดีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ประเมินผลงานรางวัลพระราชบดี กับผมนาย Phanuphong Panhlueang ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านนาใหญ่ผู้ขอรับรางวัลพระราชบดีครับ
ครับขอเริ่มในคำถามแรกเลยนะครับทำไมครูถึงเลือกที่จะส่งผลงานรางวัลพระพฤหัสบดี ด้านสุขภาพด้วยครับ
ครับเพราะเหตุผลที่ว่านะครับครูเชื่อว่าสุขภาพที่แจ่มใสมักอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงนะครับจึงอยากเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบให้แก่โรงเรียนอื่นให้มีแรงบันดาลใจในการผลักดันเรื่องดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ครับและในเกณฑ์ส่งเข้าในรับรางวัลเนี่ย มีสองด้านใช่ไหมครับ
ครับ
คือด้านคุณค่าและด้านคุณภาพ คุณครูมีการในการทำกิจกรรมหรือโครงการอะไรบ้างครับในสองด้านนี้ครับ
อืมครับมาเริ่มกันที่ด้านคุณค่านะครับเราดำเนินโครงการและกิจกรรมรวมกันทั้งหมดหกอย่างครับขอยกตัวอย่างที่สำคัญห้าอย่างนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยโครงการโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะครับเนื่องจากพบปัญหาภาวะโภชนาการเกินของนักเรียนนะครับแล้วก็ขาดอ่าเราแก้ไขปัญหาโดยการจัดกิจกรรมทางกายสิบกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับผลที่ได้นะครับนักเรียนก็มาอยู่ในเกณฑ์สมส่วนมากขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรางวัลนะครับโรงเรียนได้รับ โล่และเกียรติบัตรรางวัลโรงเรียนแบบต้นแบบกิจกรรมทางกายนะครับจากกรมอนามัยครับ ก็สองนะครับเรามีการจัดกิจกรรมการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมทางการศึกษากลุ่มสาระศึกษาและศึกษานะครับเนื่องจากว่าปัญหาว่านักเรียนขาดความสนใจในการเรียนในวิชาศึกษานะครับการแก้ไขปัญหาเราสร้างสื่อนวัตกรรมทางเกมทางการศึกษาขึ้นมานะครับผลที่ได้นักเรียนมีความสนใจและมีผลสัมฤทธิ์มากยิ่งขึ้นครับรางวัลเนี่ย ได้รับรางวัลและโล่เกียรติบัตรนะครับ Best Practice Best Content Center ระดับยอดเยี่ยมจากสวทครับสามเนี่ยจากกิจกรรมนักเรียนเพื่อที่ปรึกษาต้นแบบ วาย ซี Youth Counselor ครับเนื่องจากพบปัญหาว่านักเรียนมีปัญหาด้านการศึกษาอาชีพส่วนตัวและก็สังคมครับการแก้ไขปัญหาเราจัดตั้งนักเรียนเพื่อที่ปรึกษา วาย ซี ขึ้นมาครับผลที่ได้นักเรียนมีได้รับการแก้ไขปัญหาและข้อกังวลต่างๆนะครับรางวัลเนี่ยโรงเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัลโรงเรียนต้นแบบยอดเยี่ยมนะครับการแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาจากสวทนะครับสี่เนี่ยกิจกรรมลูกเสืออาสาจราจรนะครับเนื่องจากพบว่าในโรงเรียนเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยนะครับการแก้ไขปัญหาเราจัดตั้งลูกเสืออาสาจราจรนะครับโดยได้ ตำรวจสภ.พุนพินนะครับในการให้ความรู้และก็ฝึกทักษะให้กับนักเรียนนะครับผลที่ได้นะครับอุบัติเหตุจากการจราจรในโรงเรียนเนี่ยลดลงเหลือเป็นศูนย์นะครับ รางวัลนะครับโรงเรียนได้รับรางวัลการศึกษาปลอดภัยจากกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับแล้วก็ห้านะครับกิจกรรมชุมนุมสนุกกีฬากับกีฬากีฬามวยไทยนะครับเนื่องจากพบปัญหาว่านักเรียนมีความสนใจในกีฬากีฬามวยไทยนะครับจากความรู้และก็ทักษะนะครับเราจะแก้ไขโดยการให้ครูพละเปิดชุมนุมสนุกกับกีฬากีฬามวยไทยนะครับผลที่ได้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันและก็เป็นผู้นำในการออกกำลังกายตอนเช้ากิจกรรม Morning Dance มวยไทยสไตล์ด้วยครับรางวัลนะครับนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันกีฬามวยไทยนะครับรายการศิลปกรรมระดับเขตพื้นที่เลยครับ ครับและก็นี่คือทั้งหมดของการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆสะท้อนถึงด้านคุณค่าของผลงานครับ
ครับแล้วในด้านคุณภาพเนี่ยล่ะครับคุณครูได้ดำเนินการในเรื่องอะไรบ้างครับ
ในด้านของคุณภาพของผลงานครับขอยกขอเสนอนะครับโครงการต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายเป็นตัวหลักนะครับ
ครับ แล้วโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรล่ะครับ
ครับความสำคัญและความจำเป็นของงานนะครับเนื่องจากโรงเรียนเรามีการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับแล้วพบว่าค่า บี เอ็ม ไอ นะครับผลปรากฏว่านักเรียนมีภาวะโภชนาการขาดและก็เกินนะครับรวมกันลงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ส่วนตัวเนี่ยเพียง ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับต้องเร่งดำเนินดำเนินการแก้ไขแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ
ส่วนวิธีการดำเนินงานล่ะครับ
เราดำเนินการภายใต้ โมเดลวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ร่วมกับ วี เชฟ หกขั้นตอนของกรมอนามัยนะครับ
และวิธีการตรวจสอบความก้าวหน้าและความสำเร็จในงานนี่ยังไงล่ะครับ
มีวิธีการติดตามตรวจสอบอย่างเป็นรูปธรรมนะครับยกตัวอย่างโครงการกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับก็จะมีการทดสอบก่อนและหลังโครงการซึ่งจะได้รับผลการทดสอบมันวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพราะต้องมีคู่มือนะครับคือคู่มือเกณฑ์มาตรฐานของกรมศึกษานะครับแล้วก็มีตัวชี้วัดชัดเจนในทุกกิจกรรมเลยครับ
ส่วนประโยชน์ที่กลุ่มเป้าหมายได้รับล่ะครับ
ครับนักเรียนมีที่มีภาวะโภชนาการขาดและก็เกินนะครับมีนักเรียนสมส่วนเพิ่มมากขึ้นนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยผลการประเมินสมรรถภาพทางกายทั้งสี่ด้านเนี่ยนักเรียนสูงขึ้นในทุกด้านเลยครับ
ในด้านปัญหาเนี่ยมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างครับ
ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นปัญหาผู้ปกครองส่วนใหญ่นะครับไม่เห็นความสำคัญของการดำเนินกิจกรรมหรือว่าโครงการนะครับโดยมองว่าเป็นหน้าที่ของโรงเรียนเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับเราเลยได้ดำเนินแก้ไขโดยการจัดกิจกรรม Family Sport Day นะครับโดยให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายกับนักเรียนทุกคนครับเดือนละครั้ง
แล้วความมุ่งมั่นเนี่ยมีการเสียสละในการทำงานยังไงครับ
อืมเสียสละเวลานอกราชการนะครับตอนเย็นในการฝึกซ้อมกีฬาให้กับนักเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมกีฬากีฬามวยไทยนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ให้กับนักเรียนครับ
แล้วมีการนำเสนอผลงานในการพัฒนาให้เกิดประโยชน์วงกว้างยังไงครับ
ก็มีการเผยแพร่ผลงานนะครับโรงเรียนต้นแบบกิจกรรมทางกายผ่านเพจเฟซบุ๊กนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้รองรับการศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆนะครับแล้วก็ได้มีการ ต้อนรับการศึกษาดูงานนะครับจากโรงเรียนวัดห้วยกรวดนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ผลงานในกิจกรรมที่ได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับผ่านเว็บไซต์ โอเบค Content Center ครับ
ครับ ขอบคุณคุณครูที่ให้ข้อมูลในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ และก็ขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการประเมินผลงาน รับรางวัลพฤหัสบดีนะครับขอบคุณครับ